And I can't wait till we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this, and I know.
สอนวิธีทำ X-Ray นะ X-Ray Skyblock นะอ่าแต่ไม่ใช้ mod นะโอเค ไม่ใช่ mod X-Ray นะ ปกติเขาใช้ mod ใช่ไหมครับ แต่ผมจะมาสอนแบบ trick นะ ไม่ใช้ mod นะ ก็อาจเสียงดังไปหน่อยนะรถขอโทษนะ โอเค ไม่ได้ทำครับทำสูงสูงไม่ดีครับต้องทำแบบพื้นข้างล่างอ่ะ มันจะได้เจออะไรเงี้ยขุดลงไปสามบล็อกนะหนึ่งสองสามแล้วก็ขุดตรงเนี้ย ให้มันมีบล็อกข้างบนบล็อกเดียวนะ แล้วให้วางต้นไม้ใบไม้วางอันไหนก็ได้ที่ผมจะวางอันนี้ แล้วก็วางเรือไว้ตรงนี้ มันจะจมลงไปแล้วให้เราขึ้นได้กดขึ้นนะครับ มันจะเห็น เห็นอะไรพวกบล็อกต่างๆนะ แต่มันจะหันหันไม่ค่อยได้ หันสุดได้แค่นี้นะแบบนี้นะ โอเคออกจากเรือ แล้วมันจะออกยากหน่อยนะ อ่า เรามาดูตั้งค่าเลยนะ ไอเนี่ยให้ไหนวะไหนวะ ให้ปรับปิดนะอะไรอะมันจะไม่แหลกนะ ปิดอะนะ ไอพวกนี้ก็ปิดนะกราฟิกอะมันจะได้ไม่แหลก เนี่ยครับ แล้วแต่คนนะ เปิดมันก็ได้นะ แต่ผมจะเปิดนะ หรือคนจะปิดก็ได้นะไอ้พวกนี้โอเคครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมไปทำที่ไหนก็ได้นะ โอเค เรามาดูตรงนี้นะทำได้ทุกที่นะ หนึ่ง สอง สามโอ้ยน้ำมาจากไหนวะ เจอน้ำ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง นี่ครับให้มันเป็นอย่างนี้ แล้วก็วางอันนี้นะ ใบใบอะไรนี่แหละ แล้ววางเรืออะไรก็ได้นะ นี่ครับมันจะมองได้นะ เห็นไหม ตรงนั้นที่เราเจอน้ำนะเห็นไหมมันก็น้ำเหมือนกันนะครับ เห็นไหมบนนั้นก็เป็นต้นไม้นะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปว่าใช่ต้นไม้ไหมโอ้ยติดติดอ่าเห็นไหมมันก็มีต้นไม้นะเหลืองนะ เห็นไหมครับ mod X-ray เอ้ยไม่ใช่ mod ไม่ต้องใช้ mod ก็สามารถ X-ray ได้นะครับ อันนี้คือสูตรนะคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย